สวัสดีครับเพื่อนๆหัวใจช่างนะครับ วันนี้มาต่อที่เสาระยะห่าง 3 เมตรนะครับ ชายคายื่น 1.20 มนะครับ เราจะได้จันทันนะครับ ผมจะเน้นที่ตัวจันทันนะครับสำหรับวันนี้ จันทันห่างกันอย่างนี้นะครับคำนวณยังไงนะครับ แล้วก็วางยังไงนะครับ ห่างกัน 1.12 นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ระยะวัดจากท้ายของตะเข้สันนะครับ ผมวัดที่กึ่งกลางนะ กึ่งกลางตรงนี้ ไปถึงปลายสุดของตะเข้สันอีกตัวหนึ่งนะครับ ได้ 5.56 5.56 นะครับ ผมจะอยากได้ช่องว่างนะครับ 5 ช่องนะครับ หารออกมามันจะเป็นตัวจันทัน 6 ตัวนะครับ เริ่มเลยนะครับ เราก็จับจันทันตัวนี้นะครับ ให้อยู่กึ่งกลางนะครับ กึ่งกลางของปลายตะเข้นี้นะครับ ปลายมุมนะครับ มาวางที่ปลายมุมเช่นเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วหารด้วย 5 นะครับ หารด้วย 5 มันจะได้ 5 ช่องนะครับ แต่มีจันทันทั้งหมด 6 ตัวนะครับ 2 ตัวท้ายเราก็ตัดทิ้งไปนะครับ ก็จะได้ระยะของจันทันแบบนี้นะครับ 6 ตัวนะครับ เราจะใช้แค่ 4 ตัวนะครับ และใช้แค่ 4 ตัว 2 ตัวท้ายเราก็ลบทิ้งไปนะครับ นี่นะครับเราจะได้จันทันที่มีระยะหลังเสมอกับเหลี่ยมนี้พอดีนะครับ เราต้องเอาหลังจันทันวางเสมอเส้นหลังของเหลี่ยมมุมนี้นะครับ เพื่อที่จะวางแปหรือระแนงเนี่ยเป็นแนวระดับเดียวกันตลอดของหลังคานะครับ เรียบร้อยนะครับ